เลือกต้นนะครับ ผมไม่ชอบตัดต้นสีขาวๆครับ แม่งตัดลำบาก ต้องตัดท่อนที่สองก่อนนะครับ เพื่อเด็ดใบไม้ด้วย อืม อ่าเอาละครับ ตัดได้ไม้มาห้าอันนะครับ อุ๊ย ปลาตก ปลามาจากไหน เนี่ยครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ทดแทน เป็นคนดีครับ รักโลก เซิร์ฟ เอ้ย หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านรักโลกครับ สังเกตดูสิต้นไม้เต็มเลย บ้านทุกหลังแทบจะทำจากไม้เลยครับ มีบางหลังทำจากหิน เอิ่ม อยู่ไหนกันครับเนี่ย ฮัลโหล ทำไปทำอะไรกันครับเนี่ย จะไปอุบุนตู้กันเหรอ จะไปไหน ตามตาม ผมหิว หิว ทำความเคารพ จุบเอ้ย เก ออกไป เฮ้ย มันไล่อะ พูดก็ไม่พูดยังจะไล่อีก โอ้โห ตีทีลอย ใจเย็นๆครับ ค่อยๆเคลียร์กันก็ได้ โอ้ ไม่ไหวแล้วโว้ย ตามมาทำไม แม่งหลอนกว่าฮีโร่บายครับ ต้องใช้ skill ซะแล้ว skill หลอนกว่า สักครู่ครับ หาที่หลบกัน <laughs> ไอ้มันไม่กลัว ทำไงดีวะนี่ โอ้ มองไม่ค่อยเห็น โอ้ จะทำกูทำไม กูไม่ทำอะไรให้ ลาคาแผ่นดินเลยเนี่ย โอ้ ไอ้มันมาจากไหน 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 เกมนี้ตอนคืนน่ากลัวนะครับ
เฮ้ยโดน
เห็นภาพน่ารักน่ารักอย่างนี้ตอนคืนก็น่ากลัวนะ โอ้ยถอดหมวก สงครามจบลงแล้ว ผลผลิตผมโตหรือยังครับเนี่ย ถือดาบอย่างนี้ กูไม่ กูไม่รอช้าที่จะสับ อ้า ฟัก Fuck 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 Oh shit นั่นไงถนน ต้องวิ่งแล้วที่สปีด เอ้ย เข้าบ้านครับ ไม่มีใครทำเราได้ ปิดไฟด้วย นั่งดูมัน <laughs> โอ้ no my home ผมเป็นคนดีนะครับตอนนี้มีแต่คนดีครับ เมืองนี้ด้วย <laughs> วันนี้ก็ขอจบรายการในเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ไซโยนาระอาริกาโตะครับ เลิกถ่าย คัด ไอ เดินตามมาทำไม
จบรายการปุ๊บฆ่ามันต่อ